สวัสดีครับวันนี้เป็นเงินไหลมาด่างขาวนะครับบางคนบอกว่าเลี้ยงยากนะครับสำหรับเพชรเนี่ยเลี้ยงไม่ยากเลยเพื่อนๆตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ปลูกบำรุงดูแลนะครับจนกระทั่งแยกนะครับเจ้าต้นเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยนะครับทำจำนวนแล้วก็แยกขายนะครับจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยสำหรับเทคนิควิธีการต่างๆตั้งแต่ต้นจนจบนะครับมีอะไรบ้างฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับวันนี้นะครับเพชรจะมาพูดนะครับต่อจากคลิปที่แล้วเนาะนะครับที่คลิปที่แล้วเนี่ยเพชรได้พูดล่าสุดนะเกี่ยวกับนะครับการดูแลแล้วก็บำรุงเจ้าตัวเงินไหลมาด่างขาวนะครับของเรานะให้มีความสวยงามนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเพชรจะมาพูดเกี่ยวกับนะครับว่านานๆไปเนี่ยเราเลี้ยงนะครับเจ้าเงินไหลมาด่างขาวนะครับอาจจะเอฟมาใหม่หรือว่าอะไรตอนแรกเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆโคตรสวยเลยมาด่างทุกใบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่กับเราปั๊บนานๆไปเอ๊ะทำไมยิ่งอยู่ยิ่งเขียวนะครับนะครับความด่างเริ่มหายหมดแล้วนะครับอันนี้แน่นอนเป็นปัญหาสำคัญเลยครับของทุกๆคนเลยนะดังนั้นเราก็ต้องหาวิธีหรือเทคนิคอะไรก็ได้ที่จะเป็นวิธีที่จะกู้ความด่างกลับคืนมานะครับของเพชรเนี่ยมีหลายต้นเพื่อนๆนะครับอย่างเช่นนะครับต้นนี้เนี่ยต้นเนี้ยไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆก็เห็นนะครับโอเคนะครับอันเนี้ยต้นนี้เนี่ยนะครับตอนแรกมาเนี่ยสีไม่ใช่มาหรอกตอนแรกเพชรขยายพวกนี้เพชรขยายหมดเลยนะครับขยายมา 3-4 ใบแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ออกมาหลอดใหม่เนี่ยน่าปลื้มใจมากก็คือด่างด่างด่างหมดเลยแต่พอมาเนี่ยนะครับใบที่ 4 ที่ 5 นะครับที่ 6 เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะไม่ค่อยด่างแล้วเพื่อนๆนะครับมี2ใบเนี่ย2ใบเนี่ยใบที่ 4 กับใบที่ 5 เนี่ยใบ 6 กลับมาด่างเพื่อนๆใบที่ 4 กับ 5 เนี่ยเพื่อนๆเขียวอื้อเลยนะครับแต่เพชรก็วิธีแรกเพื่อนๆใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งไปตัดเนาะเพราะบางคนเนี่ยพอเห็นว่ามันเป็นใบเขียวปุ๊บเนี่ยก็โค่นทิ้งเลยนะครับวิธีนี้ที่เป็นบอกเนี่ยพยายามใจเย็นๆก่อนเพราะไม่แน่คือโอกาสที่ใบต่อไปเนี่ยที่เขาแตกออกมาใหม่เนี่ยนะครับเขาอาจจะด่างก็ได้เพื่อนๆรอก่อนนะครับสัก2ใบหรือ3ใบถ้าสมมุติว่าหลังจาก2ใบ3ใบให้หลังเนี่ยเขาออกมาเนี่ยยังเป็นเขียวอื้อเหมือนเดิมเนี่ยนะครับเราก็ค่อยตัดออกนะครับตัดทำไมก็ตัดเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเกิดยอดใหม่นะครับที่แตกใบที่แตกตาออกมาจากใบด่างเดิมเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะกลายเป็นด่างได้นะครับแต่ทุกอย่างแหละใบพวกการเลี้ยงไม้ด่างเนี่ยเพื่อนๆเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้นะบางทีความด่างของมันเนี่ยนะครับคือเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยจะให้ใบนี้ด่างน้อยจะให้ใบนี้ด่างมากจะให้ใบนี้ด่างเป็นฮาร์ฟเหมือนเราแบบต้องรอโชควาสนาที่จะให้เขาออกมาแล้วใบมันเป็นความด่างอะเนาะนะครับก็ถือว่าถ้าออกมาใบด่างก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับแต่เพชรอยากให้ใจเย็นๆก่อนนะครับอย่างเนี้ยถ้าสมมุติว่าเพชรตัดสินใจตัดไปแล้วอ่ะนั่นหมายความว่ายอดต่อไปเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่าเนี่ยยอดต่อไปของเขาที่ออกมานะเนี่ยเป็นด่างอันนี้แทบจะด่างฮาร์ฟเลยเพื่อนๆเห็นไหมฮะอันเนี้ยนะครับส่วนใบนี้ก็ด่างใบนี้ก็ด่างฮะยอดใหม่ที่ออกมาก็ด่างครับถึง2 เนี่ยใบที่4กับใบที่5ใบที่6เนี่ยถึงจะด่าง น้อยมากหรือว่าไม่ด่างเลยเนี่ยเพชรก็ใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะใบใหม่เนี่ยเขาอาจจะโอกาสกลับมาด่างได้แต่จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่มันรู้สึกว่าเพชรรู้สึกว่ารอใบ2ใบ1ก็ละใบ2ก็ละใบ3ก็ละไม่มีใบด่างออกมาเลยหลังจากนั้นเพื่อนๆเดี๋ยวเพชรจะยกให้ดูแป๊บนึงครับ เนี่ยครับเพื่อนๆนะครับต้นนี้เลยฮะต้นนี้คือแบบเพชรรอจนแบบนี่รากแทงทะลุแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้คือเดี๋ยวเพชรจะไม่รออีกแล้วครับ <laughs> ต้นนี้เพื่อนๆดูนะเนี่ยนะครับใบแรกใบแรกนะครับมีความด่างนะครับอาจจะด่างน้อยนิดนึงใบที่2เนี่ยด่างเยอะนะครับ แต่พอดูเพื่อนๆนะครับใบหลังจากนั้น4 5 6 7เนี่ยนะครับ8อะไรเนี่ยไปเป็นต้นนะครับเนี่ยจนถึงใบสุดท้ายเพื่อนๆไม่มีความด่างเลยนะครับกระถางนี้ก็จะโดนเพชรเฉือนแล้วนะครับเราก็จะต้องมาเรียกกู้คืนความด่างกันนะครับให้กับเจ้าตัวเงินไหลมาด่างขาวของเรากันนะครับวิธีกู้คืนเรียกคืนอันนี้เราก็ไม่มั่นใจหรอกครับว่ามันจะกลับมาด่างหรือว่าหลอดต่อไปหลอดที่เท่าไหร่มันถึงจะกลับมาด่างนะครับแต่มันก็เป็นวิธีที่นิยมโดยทั่วไปครับเพื่อนๆนะครับวิธีง่ายๆก็คือถ้าอยากกระตุ้นให้มันด่างหรือเรียกคืนความด่างกลับมานะเพื่อนๆต้องตัดใจตัดต้นเขาครับตัดต้นเขาก็คือเนี่ยมันจะมีใบด่างอยู่2ใบใช่ไหมฮะก็คือใบนี้กับใบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ2ใบนะเราก็จะต้องจำใจตัดเพื่อนๆนะครับตัดตรงข้อนี้เลยครับเพื่อนๆเห็นข้อไหม เนี่ยเพชรจะตัดตรงข้อนี้เลยนะครับที่ติดโคนเลยเพราะว่านะครับกิ่งเนี่ยมันจะอยู่ข้างใต้ครับเพื่อนๆกิ่งของเจ้าใบ2ใบด่างเนี่ยนะครับ ที่เราต้องตัดเพราะว่า จะกระตุ้นนะครับให้หน่อที่เกิดจากใบด่างเนี่ยนะครับที่แทงออกใหม่เนี่ยแน่นอนเขาอาจจะติดความด่างของใบแม่ของเขาได้นะครับดังนั้นเราก็จะต้องตัดตรงนี้ออกนะครับตัดกิ่งนี้ออกไปเลยเอาไปชำต่ออะไรก็ได้เผื่อเขากลับใจกลับมาด่างอีกนะแต่นะครับมันก็อาจจะโอกาสลุ้นน้อยแล้ววิธีที่อาจจะลุ้นได้เยอะกว่าก็คือนะครับตัดกิ่งนี้ออกแล้วก็เพื่อที่จะเร่งให้หลอดใหม่ออกจากใบนี้กับใบนี้ที่เดิมซึ่งเป็นใบด่างอยู่แล้วนะครับนะครับแน่นอนเราจะมีโอกาสลุ้นกว่าครับถ้ามันเป็นหน่อที่ออกใหม่จากใบด่างอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าพวกเนี้ยก็ไม่ค่อยน่าลุ้นแล้วแหละเป็นว่าเนี่ยนะครับเรารู้สึกว่า นี่เป็นรอมาหลายใบมากแล้วนะเพื่อนๆนี่รอมา นี่ใช้เวลานานเหมือนกันนะกว่ามันจะ ออกรากได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็กว่ามันใบจะเยอะได้ขนาดนี้แต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าเขาจะมีความด่างกลับมานะ เนี่ย หลอดใหม่ก็ออกแล้วแต่ไม่มีความด่างเลยเพื่อนๆนะครับ นะครับหลังจากที่เราตัดแล้วนะเพื่อนๆตัดกิ่งออกแล้วนะเราก็เอาไปลุ้นต่อเนาะอันนี้นะครับก็ไปปักไว้ตรงไหนก็ได้ครับแต่เราไม่ต้องไปสนใจ มากก็ได้เอาไปปักๆทิ้งๆไว้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคง่ายๆนะเพื่อนๆนะครับที่จะคืนความด่างกู้คืนความด่างเพราะเราต้องตัดกิ่งของเขาออกเลยแล้วก็รอกิ่งใหม่ที่ออกจากใบแม่ที่มีความด่างนะครับก็คล้ายๆกับเจ้าฟิโลเดนดรอนด่างนั่นแหละเมื่อกี้เพชรเพิ่งทำคลิปฟิโลเดนดรอนด่างไปนะครับแทบจะเป็นไม้ด่างทุกชนิดเลยนะครับเราก็ต้องรอเพราะตัวนี้ที่เพชรเห็นเนี่ยที่บอกว่าแน่ใจแล้วเนี่ยเพราะหนึ่งใบของเขาก็ไม่ด่างเลยเพื่อนๆนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก้านของเขาก็ไม่มีความด่างเลยดังนั้นมันไม่รู้จะลุ้นจากอะไรอ่ะเพื่อนๆถ้าเนี่ยเหมือนใบแม่ใบเนี่ยก้านมีความด่างครับเราก็พอได้ลุ้นเหมือนไปเนี่ย แต่นี่ตั้งแต่ที่เขาออกกิ่งใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ใช่ออกกิ่งใหม่ที่เป็นยอดของเขาออกทั้งหมดเนี่ยคือเขาไม่มีความด่างไม่ว่าจะเป็นใบหรือว่าก้านนะครับก็แนะนำนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ตัดเพื่ออย่างน้อยแล้วเพื่อนๆกู้คืนความด่างเขานะครับกลับคืนมาไม่งั้นเราก็อาจจะต้นนี้อาจจะไม่มีความด่างอีกเลยนะครับหรือว่าถ้าเขากลับใจกิ่งที่เราตัดไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็อาจจะกลับมาด่างอีกรอบนึงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆนะครับแล้วนอกนั้นก็ส่วนหนึ่งนะเพชรเชื่อนะว่าความด่างของไม้เนี่ยนะครับ จะด่างเยอะด่างน้อยด่างมากก็แน่นอนขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับรักษาเขานะครับแล้วก็การให้สารอาหารที่ครบถ้วนนะสำหรับเพชรมุมมองนะหนึ่งเนี่ยไม้ด่างจะด่างด้วย โชคด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับจะกระตุ้นให้เขาด่างได้เพชรคิดว่าสารอาหารก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องไปหวังคาดหวังอะไรมากเพื่อนๆนะครับเพียงแค่หวังให้เขาเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ก็เพียงพอแล้วละครับแล้วก็ถ้าต้นพื้นฐานเขามีความแข็งแรงสมบูรณ์เพชรว่า การสกัดสีของต้นเขาเนี่ยนะครับความด่างความเขียวความอะไรเนี่ยก็จะชัดขึ้นเองครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับเป็นความคิดส่วนตัวนะครับดังนั้นถ้าสมมุติว่าผิดพลาดอะไรประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยสำหรับคลิปหน้าเพชรจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่อนะครับเพชรก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้เพชรขอลาไปก่อนสวัสดีครับ